เครื่องใช้ไฟฟ้าทีฟาล เซ็ปเป้บิวตี้ดริงค์
Six Pack Some More.
พร้อมหรือยังคะไม่ว่าคุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหนให้คุณแค่อยู่หน้าจอทีวีคุณก็ออกกำลังกายได้2นาทีทุกที่ทุกท่ากับกาละแมค่ะ2นาทีทุกที่ทุกท่ากับกาละแมในวันนี้นะคะท่าบริหารของเราจะเป็นท่าที่คุณจะได้แบบ เอวนะคะคุณเอวคุณจะเล็กลงแล้วคุณก็จะมีแบบว่า เส้นข้างตรงนี้นะคะ ตรงกล้ามเนื้อตรงนี้เลยนะคะคุณ ซึ่งจะทำให้สวยงามมาก ท่านะคะทำอย่างนี้ค่ะอ๋อแล้วก็ผลพลอยได้ก็คือท่านี้เราจะได้หัวไหล่ด้วยเพราะเราจะทำท่าอย่างนี้ค่ะคล้ายๆแพลงฮึบแพลงขึ้นมาเกร็งหน้าท้องฮึดฮึดอย่างนี้หัวไหล่ก็จะได้ด้วย และท่าบริหารเป็นนี้ค่ะคุณก็เงยหน้าไว้อย่างนี้นะคะไม่ต้องก้มหน้าแล้วเอาสะโพกแตะ1แล้วขึ้น2ขึ้น3 4 5 6 7 8 9 10อย่างนี้ค่ะสลับไปเรื่อยๆนะคะคุณโดนปุ๊บเด้งเลย1อย่างนี้ขึ้น2ขึ้น3หายใจเข้า หายใจออก